สวัสดีครับลองมาที่ร้านเว
อะไรไปเล่นทรายนี่คือไปเล่นทราย
นี่คือร้านเวนะฮะเข้ามา เดี๋ยวเขาก็จะเป็น
เขาเดินกันดี
นะครับเป็นไม้ เอาห้องน้ำอยู่นี่ลูกไป ลาบูบู เนี่ยครับ ก็จะมีกิโลแมบลูมนะฮะ ร้านสวยมากเลยนะฮะแต่งสไตล์ ญี่ปุ่นนะฮะ อืม นะฮะ เนี่ยครับ ร้านเวนะครับ ตกแต่งสวยมากเลยนะครับ แล้วเราไปกินกาแฟกันดีกว่า ร้านกาแฟดูสภาพร้าน เนี่ยฮะ มานั่งตรงนี้แหละนี่พื้นที่นั่งนะฮะ อยู่ที่บางแสนนะครับ แล้วรอมินนี่ก่อน